วัดเจดีย์เจ็ดยอด ลักษณะคล้ายกับมหาวิหารโพธิที่พุทธคยา ในประเทศอินเดียที่ฐานเจดีย์ประดับปูนปั้นรูปเทวดาด้านนอกพระเจดีย์ก็เช่นกันประดับงานปูนปั้นรูปเทวดาทั้งนั่งขัดสมาธิและยืนทรงเครื่องที่มีลวดลายต่างกันไปดูงามน่าชม สถูปเจดีย์พระเจ้าติโลกราชเมื่อพระเจ้าติโลกราชสวรรคตในปีพ.ศ. 2030 พระยอดเชียงรายราชนัดดาได้สืบราชสมบัติแทน และโปรดให้สร้างสถูปใหญ่บรรจุอัฐิของพระไอกาธิราช และสัตตมหาสถานคือสถานที่สำคัญในพุทธประวัติ7แห่ง ได้แก่โพธิบัลลังก์อนิมิตเจดีย์รัตนจงกรมเจดีย์รัตนครเจดีย์อดปาลนิโครธเจดีย์ราชายตนเจดีย์ปัจจุบันเหลืออยู่ที่วัดเจ็ดยอดเพียง3แห่ง คืออนิมิตเจดีย์รัตนครเจดีย์มุจดลินทเจดีย์ที่วัดนี้เป็นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ คือในรัชสมัยพระยาติโลกราชพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาก ทรงสนับสนุนคณะสงฆ์นิกายสิงหลลังกาวงศ์ทรงส่งเสริมการเล่าเรียนทางด้านปริยัติธรรม ทำให้ภิกษุล้านนามีความเชี่ยวชาญภาษาบาลีและในปีพ.ศ. 2020 โปรดให้ประชุมพระเถระชั้นผู้ใหญ่เพื่อชำระพระไตรปิฎก น.วัดโพธารามมหาวิหารวัดเจ็ดยอดในปัจจุบัน ใช้เวลา1 ปีจึงเสร็จ นับเป็นการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 8 ของโลกเป็นครั้งแรกของไทย และถือเป็นหลักปฏิบัติของสงฆ์ในล้านนา